สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกับวันนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ ทุกคนวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนวาเลนไทน์ได้กุหลาบกันกี่ช่อ <laughs> ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะที่ชมคลิปของวันนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ไม่ใช่แต่วันวาเลนไทน์นะคะ วันไหนๆนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะในวันแห่งความรักนะคะ ที่ผ่านมาก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ วันอาจจะมา late หน่อยนะคะ อาจจะมาช้านิดนึงนะคะ แต่ว่านะคะก็ขอให้มีความสุขนะคะ ทุกคนสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ วันนี้นะคะ อาการของวันค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ก็เสียงแล้วก็ <coughs> ความอะไรนะ ป่วยจากโควิดนะคะ การจะอาจจากการติดโควิดนะคะ ก็ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็มานั่งคุยกับทุกคนได้นะคะ โอเค วันนี้นะคะวันจะมาพูดถึงในเรื่องของ government shutdown นะคะของทางสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็กำลังจะมีการดีลกันอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาพูดในช่วงก่อนนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็มีข่าว breaking news มาด้วยนะคะ วันนี้ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ คือเดี๋ยววันจะ เล่าคร่าวๆนะคะว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะในในเรื่องนี้นะคะ ก็คือรัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะคะ หลังจากที่ House เนาะได้ผ่านบิลหลีกเลี่ยง government shutdown ไปแล้วนะคะ แล้วก็จะต้องมีการส่งไปที่ Senate นะคะ เพื่อจะให้มีการโหวตให้ผ่านนะคะ ก็เขาก็จะมีการลุ้นกันนะคะว่าเขาจะมีการผ่านหรือเปล่านะคะ เพราะจะต้องได้รับความเห็นชอบจากฝั่งของ Republican นะคะ คือเหลืออีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะถึงกำหนดนะคะ ก็คือวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ก็พรุ่งนี้นะทุกคนวันวันศุกร์นะคะ วันก่อนนะคะ วันก็เห็นข่าวเกี่ยวกับชัคชูเมอร์นะคะ เขาก็มีการเรียกร้องให้ทาง Senate นะคะ ผ่านบิลตัวนี้นะคะ ในสุดสัปดาห์นี้ก็คือวันศุกร์นี้นะคะ ก็คือเพื่อหลีกเลี่ยงนะคะ government shutdown อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะยื่นเวลาออกไปอีกประมาณเป็น short term นะคะ แบบระยะสั้นนะคะ น่าจะเป็นประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ไม่ใช่ระยะแบบเป็นปีนะทุกคน ก็ซึ่งนะคะ federal government นะคะ ก็จะเงินหมดนะคะ ก็คือ run out of the money นะคะ ในวันศุกร์ตอนเที่ยงคืนก็คือ midnight นะคะ ถ้าเกิดไม่มีการผ่านบิลตัวนี้นะคะ ซึ่งทางรัฐบาลเองนะคะ ก็ยัง <laughs> ที่เขาพูดมานะคะ ยังไม่มีบิล แล้วก็ยังไม่มีการกำหนดว่าจะมีการโหวตเลยนะคะ จริงๆเขาก็มีเวลาในการทำรายละเอียดในบิลตัวนี้นะคะ แต่ว่าเขาทำแบบเอานาทีสุดท้ายนะทุกคน ก็ทำให้ทางฝั่ง Republican นะคะ อ้างว่าไม่มีเวลา คือเวลาไม่พอในการอ่านรายละเอียด เพื่อจะโหวตบิลตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็มีข้ออ้างนะคะว่าเวลาไม่พอที่จะจะโหวตให้อะไรประมาณนี้นะคะ คือถ้าไม่มีการโหวตเกิดขึ้นนะคะ ในบิลในบิลตัวนี้นะคะก็จะเกิด government shutdown นะคะ ก็ วันสุดท้ายก็จะเป็นพรุ่งนี้วันศุกร์นะคะ ก่อนเที่ยงคืนนะคะทุกคนคือเวลาแบบนาทีสุดท้ายจริงๆนะคะ แต่เมื่อสักครู่นะคะวันเห็นข่าวแบบ breaking news ไม่ใช่ breaking news หรอกมันเป็นข่าวขึ้นมานะคะ ก็คืออ ตอนนี้นะคะในเรื่องนี้นะคะ Senate นะคะได้มีการผ่านบิลตัวนี้แล้วนะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงนะคะ government shutdown นะคะ ก็เขาก็จะส่งต่อไปให้ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ตอนนี้นะผ่านแบบเป็นอ่า short term นะคะ ก็ อืม <coughs> เพิ่งจะมีข่าววันนี้เองนะคะ เมื่อตะกี้เองนะคะ ก็ เขาก็จะ อ่าทำให้ government นะคะ run ต่อไปได้นะคะ ก็จะเป็นระยะเวลาสั้นๆนะทุกคนก็จะเป็นวันไหนล่ะ ก็โดยคะแนนเสียงนะคะที่เขาผ่านก็คือ หกสิบห้า ต่อ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็จะ <coughs> ให้ government สามารถ run ไปได้อีก เดือนเดียวนะทุกคนคิดว่า <laughs> นี่นะคะตามนี้ในจนถึงวันที่ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือ พรูฟแล้วนะคะ ก็จะส่งต่อไปที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ก็ พรุ่งนี้นะคะ ถ้าต้องเซ็นภายในพรุ่งนี้นะ ทุกคนก็จะมีผลนะคะ ถ้าไม่เซ็นนะคะ ก็อืม government ก็จะ shutdown นะคะ สรุปแล้วนะคะบิลก็ผ่านนะ เขาก็เป็น หกสิบห้า ต่อ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ที่โหวตผ่านนะ อันนี้ก็เป็นระยะ short term นะคะ ยังไงก็ อีกรอบหนึ่งนะคะ ทำไมเขาไม่ทำแบบระยะยาวๆเนาะ อาจจะมีเหตุผลของเขานะ เราก็ไม่รู้เนาะ โอเค ตอนนี้นะคะเรามาพูดถึงมาตรการนะคะ บังคับการสวมใส่หน้ากากของทางสหรัฐอเมริกากันนะคะ ว่าตอนนี้มีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ ก็มีข่าวนะคะ ตอนนี้นะคะทาง ซี ดี ซี นะคะ ทุกคน อาจจะมีการยกเลิกการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ หลังมียอดผู้ติดเชื้อนะคะ โควิดลดลงนะคะ โดยทาง ซี ดี ซี นะคะ หรือศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกานะคะ กำลังนะคะทบทวนเกี่ยวกับมาตรการบังคับสวมหน้ากากอนามัยนะคะ โดยเขาจะเปลี่ยนมาให้ความสำคัญกับอัตราการเข้าไปรับ รับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ เพื่อจะชี้วัดระดับความรุนแรงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ คืออาจจะต้องอามาคุมเข้มกฎเกณฑ์ความปลอดภัยด้านสุขภาพกันหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบนะคะ ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะคะ คือเอาง่ายๆนะคะ ก็อยากจะให้ประชาชนนะคะ ได้หยุดพักจาก มาตรการต่างๆนะคะ เช่นการสวมใส่หน้ากากอนามัยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าตัวเลขเพิ่มขึ้นนะคะ หรือแบบสถานการณ์มันแย่ลงนะคะ อาจจะมีมาตรการกลับมา ใช้ได้อีกนะคะ กฎหมายของทางสหรัฐอเมริกานะคะ ของรัฐบาลกลางเนี่ยยังกำหนดนะคะให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยนะคะ บนเครื่องบินนะคะรถประจำทางนะคะรถไฟแล้วก็การขนส่ง สาธารณะในรูปแบบอื่นๆนะคะ <coughs> รัฐต่างๆนะคะในสหรัฐอเมริกาบางรัฐนะคะในอเมริกาก็ได้เริ่มนะคะผ่อนคลายมาตรการการ เขาเรียกอะไรนะ ไม่สวมใส่หน้ากากนะคะเนื่องจากว่ายอดผู้ติดเชื้อโคโอมิครอนนะคะรายใหม่ได้แบบลดลงนะคะอย่างรวดเร็วก็จากระดับสูงๆนะคะก็ลดลงมานะคะจากเดือนที่แล้วเนาะที่เห็นได้ชัดๆนะคะก็จะมีนะคะนิวยอร์กและแคลิฟอร์เนียนะคะก็ได้ยกเลิกนะคะข้อบังคับสวมหน้ากากอนามัยสำหรับภาคธุรกิจนะคะส่วนนิวเจอร์ซีย์นะคะก็ได้มีการยกเลิกนะคะข้อกำหนดการสวมหน้ากากอนามัยสำหรับในโรงเรียนนะคะอันนี้วันก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะถ้าเกิดมีการทบทวนในการ ไม่สวมใส่หน้ากากนะคะเนื่องจากว่า โควิดนะคะมียอดผู้ติดเชื้อนะคะลดลงค่อนข้างเยอะนะคะจากเดือนมกราคมนะที่วันลงคลิปไปที่เราเห็นเห็นนะวันหนึ่งเป็นล้านนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้มันลดลงเยอะมากๆนะคะก็ถ้าทุกคนนะคะ สามารถจะ เขาเรียกอะไรนะใช้ชีวิตได้ปกตินะคะอยู่กับมันได้เนี่ย อาจจะเป็น คล้ายๆกับไข้หวัดทั่วไปตามฤดูกาลนะคะวันคิดว่านะคะต่อไปอาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะก็ยังไงนะคะเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าเขาจะมีการยกเลิกไหมนะคะ ของอย่างโรงพยาบาลแล้วก็ที่ทำงาน ที่วันทำนะก็ยังใส่อยู่นะคะ เอ็น เก้าสิบห้า ทุกคนเนี่ยวัน <laughs> เม็ดขึ้นเต็มเลยนะคะตรงคางวันเนี่ยนะเพราะว่าเหงื่อออกเวลาใส่ เอ็น เก้าสิบห้า นะคะแล้วก็แบบ มันแพ้วันว่านะมันเริ่มแพ้ตอนนี้มันเริ่มแห้งแล้วนะคะวันบางทีก็ <laughs> หลังจากติดโควิดนะคะวันก็ คือยังไงต้องอยู่กับมันให้ได้มันก็เลยแบบว่าเออช่างมันเถอะอะไรอย่างนี้นะคะก็ป้องกันตัวเองด้านอื่นเอานะคะก็ยังไงนะคะทุกคนวันก็มาแค่สองเรื่องนี้นะคะวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนนะคะปลอดภัยแล้วก็มีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงกับโควิดนะคะเราก็อยู่กับมันให้ได้นะคะติดแล้วก็รักษาเองในบ้านเหมือนวันนะคะวันติดโควิดแล้วก็ ทำตามคำแนะนำที่พี่ๆนะคะที่เขาดูคลิปวิดีโอวันนั้นแนะนำนู่นนี่นั่นนะคะวันทำหมดเลยนะคะทุกคนมันก็ ไม่เป็น อะไรมากนะอาจจะเป็นเพราะหนึ่งนะคะเราฉีดวัคซีนด้วยนะคะแล้วก็สองเข็มนะคะวันยังไม่ได้ตัดสินใจอ่า booster นะคะเข็มที่สามเพราะว่ายังคิดอยู่นะคะก็ยังไงนะคะทุกคนยังไงก็ดูแลสุขภาพนะเดี๋ยวยังไงก็มาเจอกับวันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้วันก็มาเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ